จากครั้งที่แล้วนะคะที่มินตันได้ทำคลิปบทสวดเงินไหลเข้า ถ้าคุณได้ลองเข้าไปฟังแล้วนะคะ หนึ่งในประโยคบทสวดเงินไหลเข้า คุณจะได้ยินคำว่าฉันรักความคิดที่ฉันกำลังเล่นเกมการใช้จ่ายเงิน คลิปนี้มินตันจะมาบอกความลับค่ะ ว่าวิธีการเล่นเกมการใช้จ่ายเงินแบบได้ผล เหมือนกับในบทสวดเงินไหลเข้านั้นทำอย่างไร เพื่อให้เกิดผลที่ดีที่สุด ถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบ และนำไปใช้ชีวิตการเงินของคุณก็จะดีขึ้นไปอีกค่ะ การเล่นเกมการใช้จ่ายเงิน มันคือหนึ่งในเทคนิคของท่านอับราฮัมฮิก ที่หลายคนได้นำไปใช้แล้ว ได้ผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตทางด้านการเงิน เหมือนกับกลุ่มคนที่เขามั่งคั่งอะค่ะ เขาก็ได้ใช้เทคนิคนี้เช่นเดียวกัน เพียงขอให้คุณทำต่อเนื่อง คุณก็จะได้ผลเหมือนพวกเขาเช่นเดียวกันค่ะ เทคนิคนี้เหมาะกับคนที่อยากดึงดูดเงินเข้ามาในประสบการณ์มากขึ้น หรือเหมาะกับคนที่อยากจะปรับปรุงความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับการเงินในขณะนี้ให้ไหลเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นไปอีก และเหมาะกับคนที่อยากจะให้กระแสในตัวคุณที่เกี่ยวกับความปรารถนาบางอย่างไหลลื่นขึ้น สิ่งแรกให้คุณเตรียมจำนวนเงินไว้ในกระเป๋า จะเป็นจำนวนเงินมากเท่าไหร่ก็ได้นะคะ มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีค่ะ และขอให้คุณมั่นใจว่าคุณจะไม่ใช้จ่ายเงินจำนวนนั้นออกไปจริงๆ วิธีก็คือเวลาที่คุณพกกระเป๋าเงินนั้นไว้ แล้วคุณไปไหนมาไหน หรือสังเกตเห็นสิ่งที่คุณต้องการหรือชอบมัน และมันเป็นราคาใกล้เคียงกับเงินที่คุณพกไว้ในกระเป๋า ก็ให้คุณบอกกับตัวเองไปเลยค่ะว่าฉันสามารถซื้อสิ่งนั้นที่ฉันต้องการได้ โดยที่คุณไม่ต้องใช้จ่ายเงินออกไปจริงๆนะคะ และถ้าคุณเห็นของที่ตัวคุณชอบอีก คุณก็บอกกับตัวเองอีกค่ะว่าสิ่งนี้ฉันก็สามารถซื้อมันได้ถ้าฉันต้องการมันจริงๆ เพราะว่าฉันมีเงินจำนวนนั้นในกระเป๋า มินตันขอยกตัวอย่างนะคะ ถ้าหากคุณกันเงินไว้ในกระเป๋า ห้าร้อย บาท ที่จะไม่ใช้จ่ายออกไปแบบทันที ก็จะทำให้คุณได้ประโยชน์ทางการเงิน ทางการสั่นสะเทือนจากมัน ทุกครั้ง การสั่นสะเทือนตรงนี้คือ ความรู้สึกของคุณที่ส่งไปยังพระเจ้า คุณจะเรียกอะไรก็ได้นะคะ พลังงานต้นกำเนิด จักรวาล ภูมิปัญญาสูงสุด อะไรก็ได้ค่ะ เรากลับมาที่จำนวนเงินนั้นนะคะ ถ้าคุณนึกถึงเงิน ห้าร้อย บาทของคุณ และใช้ไปกับสิ่งแรกที่คุณสังเกตว่าคุณจะซื้อมัน และคุณก็ซื้อมันไปจริงๆ คุณก็จะได้ประโยชน์ทางความรู้สึก มีความสุขจากการจับจ่ายใช้สอยเพียงครั้งนั้นครั้งเดียวค่ะ แต่ถ้าคุณใช้เงิน ห้าร้อย บาทนั้น ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งอยู่ในใจต่อวัน คุณจะได้รับประโยชน์ทางความรู้สึกการสั่นสะเทือนเป็นเงิน หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยล่ะค่ะ ฟังดีๆนะคะ ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ละครั้งที่คุณยอมรับว่าคุณมีอำนาจอยู่ในกระเป๋าสตางค์ที่คุณจะซื้อสิ่งนั้น ก็เท่ากับว่าคุณได้เพิ่มพูนความสุขทางการเงินของคุณ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ครั้งแล้ว ครั้งเล่า นั่นคือสาเหตุการดึงดูดเงินของคุณเริ่มดีขึ้น ดังนั้นการใช้จ่ายเงินก้อนเดิมออกไป ครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่ในใจ เป็นการให้คุณฝึกฝนการสั่นสะเทือนถึงความผาสุก ความมั่งคั่งทางการเงิน และพระเจ้าก็จะตอบสนองการสั่นสะเทือนของคุณ โดยการจับเข้าคู่กับความมั่งคั่งที่สามารถปรากฏได้ขึ้นมาจริงๆ และความมั่งคั่งกับเกมการใช้จ่ายเงินจะกลายเป็นจริงในชีวิตของคุณเลยล่ะค่ะ วิธีนี้เป็นขั้นตอนที่ง่ายแต่ทรงพลัง เพียงแค่คุณทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวัน ควบคู่ไปกับการฟังคลิปบทสวดเงินไหลเข้า แล้วคุณลองสังเกตชีวิตทางการเงินของคุณดูนะคะว่าดีขึ้นมากแค่ไหน มินตันมีเคล็ดลับพิเศษอีกนิดนึงค่ะ ทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายเงินออกไปจริงๆ เวลาที่คุณควักกระเป๋าเงินให้คนขาย หรือต้องการจ่ายสิ่งต่างๆออกไป หรือจะเป็นการโอนเงินผ่านทางโทรศัพท์ ก็ให้คุณรู้สึกดีทุกครั้งที่คุณกำลังจะจ่ายออกไป เช่น ความรู้สึกขอบคุณ เมื่อคุณสำนึกรู้คุณ หรือแสดงความกตัญญูออกไป นั่นก็แปลว่าคุณกำลังขอบคุณเบื้องบน และพระเจ้าก็จะส่งสิ่งดีๆกลับมาให้คุณอีกค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ มินตันอยากจะเล่าการทดลองหนึ่งให้คุณฟังค่ะ การทดลองนี้จะทำให้คุณเข้าใจและมั่นใจว่าทำไมการส่งความรู้สึกที่ดีออกไป เช่น อารมณ์แห่งความชื่นชมยินดี การรู้คุณ ความรู้สึกปิติสุข หรืออะไรอื่นๆที่เป็นความรู้สึกเชิงบวก เวลาที่คุณส่งความรู้สึกเหล่านี้ออกไป ทำไมคุณถึงได้รับสิ่งดีๆกลับมา มันมีการทดลองหนึ่งค่ะที่ต่างประเทศ เขาได้นำวัสดุที่ออกเสียงเป็นตัวโน้ตต่างๆ แต่ละเสียง มินตันจำไม่ได้นะคะว่าวัสดุนั้นมันคืออะไร พอยต์มันอยู่ตรงนี้ค่ะ นักวิทยาศาสตร์นั้นนะคะ เขาก็ได้เคาะที่วัสดุตัวหนึ่งที่เป็นเสียงซอน คือเคาะตัวเดียวนะคะที่เป็นเสียงซอน ปรากฏว่าเสียงตัวอื่นที่เป็นเสียงซอนที่ไม่ได้ถูกเคาะ ก็ขานรับเสียงตัวนั้นที่ถูกเคาะขึ้นมาค่ะ แล้วเขาก็ลองไปเคาะที่วัสดุตัวที่เป็นเสียงโน้ตตัวฟาอีกค่ะ และวัสดุที่เป็นเสียงโน้ตตัวฟาที่ไม่ได้ถูกเคาะก็ดังขานรับกันขึ้นมาอีก จริงๆแล้วเขาทดลองทุกเสียงเลยอะค่ะ สรุปคือพอเคาะเสียงไหน เสียงที่เป็นคลื่นเดียวกันก็ดังขานรับกันขึ้นมา การทดลองนี้นะคะ เป็นการชี้ให้เห็นว่าเมื่อเราส่งคลื่นสัญญาณอะไรออกไป เราก็จะได้รับคลื่นสัญญาณนั้นกลับมาค่ะ เสียงโน้ตก็เป็นคลื่นชนิดหนึ่ง เช่นเดียวกันกับทุกคนนะคะ เวลาที่คุณส่งแรงสั่นสะเทือนอะไรออกไป หรือความรู้สึกอะไรออกไป คุณก็จะได้รับแรงสั่นสะเทือนนั้นแบบเดียวกันกลับมาค่ะ ดังนั้นเวลาที่คุณรู้สึกขอบคุณ กตัญญู ชื่นชมยินดี หรืออะไรก็ได้ค่ะที่เป็นความรู้สึกแบบดีๆ คุณก็จะได้รับความรู้สึกแบบนั้นกลับมาอีก อาจจะกลับมาในรูปแบบของมีใครบางคนนำสิ่งของที่คุณปรารถนามาให้คุณ หรือบางครั้งอาจจะเป็นรูปแบบของอาหารที่คุณอยากจะทาน แล้วก็มีคนซื้อมาฝากคุณ หรืออาจจะเป็นจำนวนเงินที่คุณปรารถนาก็ได้ค่ะ ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้นะคะ มินตันเคยได้รับแล้วในทุกๆรูปแบบเลยล่ะค่ะ ยิ่งคุณรู้สึกดีมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับมากขึ้นไปอีก ลองทำดูค่ะ ความรู้สึกในเชิงบวก มินตันจะขอยกตัวอย่างเพื่อที่ให้ตัวคุณไปจับเข้าคู่กับความรู้สึกแบบนั้น หรือทำความรู้สึกแบบนั้น ซึ่งก็ได้แก่ ความพอใจ ความรัก ความชื่นชมยินดี มีปิติสุข ความรู้สึกอิสระ การมองโลกในแง่ดี ความกระตือรือร้น ความยินดี การตระหนักรับรู้ ความหวัง อารมณ์เหล่านี้ค่ะ เวลาที่คุณส่งความรู้สึกแบบนี้ออกไปให้ใคร คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมา ส่วนความรู้สึกด้านลบในแต่ละวัน ถ้าคุณจับความรู้สึกนั้นได้ ให้คุณรีบกลับมาอยู่ในโหมดอารมณ์ของความรู้สึกเชิงบวกให้เร็วที่สุดนะคะ ยิ่งคุณทำความรู้สึกแบบนั้นให้กลับมาในเชิงบวกได้เร็วมากเท่าไหร่ การที่คุณท่องบทสวดเงินไหลเข้า และการเล่นเกมการใช้จ่ายเงินก็จะสำเร็จไวขึ้นด้วยล่ะค่ะ เพราะว่าไม่มีแรงต้านในอารมณ์ด้านลบๆเข้ามาขัดโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งดีอะค่ะ ความรู้สึกแบบลบๆนั้นนะคะ ก็ได้แก่ความเบื่อหน่าย ความหนักใจ การระแวง ความกังวล การแก้แค้น ความเกลียดชัง ความโกรธ ความอิจฉา ความรู้สึกไม่มั่นคง เวลาที่คนคนหนึ่งมีอารมณ์ เชิงลบแบบนั้นมากๆ และรู้สึกแบบนั้นไปเรื่อยๆ ก็จะส่งผลให้คนคนนั้นผลิตเซลล์เนื้อเยื่อที่ผิดปกติออกมา อาจจะส่งผลให้ร่างกายได้รับความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บตามมาด้วยอะค่ะ มินตันขอฝากคำนี้เอาไว้นะคะ ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี แต่จิตใจที่หมดมานะ ก็ทำให้กระดูกแห้ง สุขภาพจิตใจเป็นอย่างไร ก็จะสะท้อนถึงสุขภาพด้านร่างกายออกมาเป็นแบบนั้นด้วยค่ะ เอาไว้คลิปหน้ามินตันจะมาทำคลิปแบบเจาะจงถึงด้านอารมณ์ และจะบอกวิธีทำอย่างไร ถึงจะให้อยู่ในโหมดอารมณ์แบบเชิงบวกได้นานที่สุด จนกลายเป็นตัวตนของคุณเลยล่ะค่ะ ท้ายนี้มินตันก็ขอให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสันติสุข และมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินแบบมั่งคั่งเหลือเฟือ และอย่าลืมคิดบวกและส่งความรักให้กับทุกๆคนในแต่ละวันด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลดีให้กับคนรอบข้าง และที่สำคัญก็จะส่งผลดีให้กับตัวคุณเองโดยตรงเลยล่ะค่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ มินตัน Mindset ชีวิตขาขึ้น